หากย้อนไปมองดู เมื่อครั้งวันวาน และมองชีวิตวันนั้นเป็นนกตัวหนึ่งที่เริ่มบิน เพียงอยากไปเจอขอบฟ้า มุ่งตรงไปตามที่เห็น แม้ยากเย็นยังไงเพียงไหน ไม่หวั่น ขอบฟ้ายังคงไกล ให้ฉันบินตาม และยังดูเหมือนไม่หวังจะพบในสิ่งที่ตั้งใจ เลยผ่านมาจนวันนี้ ก็ยังไปไม่ถึงไหน ยิ่งบินไปทำไมยิ่งไกล ทุกทุกที และแล้วฉันเองก็ได้รู้ความจริง ว่าสิ่งที่เคยตามไปสอหา มันเป็นแค่เพียงภาพลวงไม่อาจจะสัมผัส มันได้เลย
อ้าวคุณหนึ่ง หายไปไหนมาทั้งวันนะครับทำไมกลับมาป่านนี้
พอดีว่า หนึ่งไปหาคุณพ่อมานะคะ
ถ้าอย่างนั้นคุณหนึ่งคงจะทราบแล้วใช่ไหมครับ ว่าคุณชดินไม่ยอมขายคอนโดให้กับผม
ค่ะ
แล้ว คุณหนึ่ง เห็นด้วยกับคุณชดินหรือเปล่าครับ คุณหนึ่งครับ คุณหนึ่งอย่าหาว่าผมก้าวก่ายเลยนะครับ ช่วงนี้เนี่ย คุณชฎิลดื่มเหล้าทุกวัน สติสตังก็ไม่ค่อยจะมี ผมว่าคุณชฎิลไม่เหมาะนะครับ ที่จะตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญแบบนี้ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นคุณหนึ่งมากกว่า ที่ควรจะเป็นคนตัดสินใจเรื่องนี้
เหรอคะ แล้ว คุณพ่อพูดอะไรกับคุณอานนท์บ้างคะ
ก็ หลักๆก็คุยกันเรื่องคอนโดแหละครับ แล้วก็เหตุผลที่ว่าทำไมราคามันถึงต้องต่ำลงถึงขนาดนั้น
แล้ว ได้พูดเรื่องของเราหรือเปล่าคะ
ผมจะไปพูดทำไมล่ะครับคุณหนึ่ง
ดีแล้วล่ะค่ะ ขืนคุณพูดไปนะมีหวังบ้านได้แตกแน่ๆ แล้วถ้าเกิดว่า คุณพ่อไม่ยอมขายคอนโดให้คุณอานนท์ หนึ่งจะยังได้ถ่ายแบบอยู่ไหมคะ
<laughs> โธ่คุณหนึ่งผมก็นึกว่าเรื่องอะไร <laughs> ผมไม่พานโกรธคุณหนึ่งไปแล้วครับ ยังไงคุณหนึ่งก็ต้องได้ขึ้นปกผม <laughs> ผมเคยบอกคุณหนึ่งแล้วไม่ใช่หรอว่า คุณหนึ่งเนี่ยเป็นนางแบบที่สวยที่สุดสำหรับผม
<laughs> คนก็พูดเกินไป
ไม่เกินไปหรอกครับ แต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยนะครับ ผมอยากให้คุณหนึ่งเนี่ย ช่วยพูดกับคุณชฎิลให้หน่อย ผมว่าถ้าเกิดคุณหนึ่งพูดเนี่ย เขา น่าจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวหนึ่งจะคุยกับคุณพ่อเรื่องขายคอนโดให้คุณอานนท์ ไม่ต้องกังวลเรื่องนี้นะคะ
คุณนี่น่ารักที่สุดเลย
พี่จีนค่ะ นี่ พี่จีนแน่ใจนะคะว่าที่เราถ่ายแบบวันนี้แล้วมันจะได้ ลงจริงๆอะค่ะ
โอ้ยน้องหนึ่งยังไม่ทันถ่ายก็กลัวเลยแล้วเหรอเนี่ย
ก็ หนึ่งกลัวว่ามันจะมีปัญหาระหว่างทางอะสิคะ
ไม่มีหรอกจ้ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งหนึ่งก็กลัวว่า ลูกค้าจะไม่ชอบด้วยค่ะ
อุ๊ยน้องหนึ่งน้องหนึ่งอะสวยจะตายยังไงลูกค้าก็ชอบอยู่แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยทีมงานเราก็ช่วยกันอยู่แล้วทุกคนไม่ต้องกลัวเลย
อืม
ค่ะ แล้วก็อีกอย่างนะตอนเนี้ยทุกวันเนี้ยนะส่งเข้าโรงพิมพ์เนี่ยก็เลทจะแย่อยู่แล้วเนี่ยยังไงนะพี่บอกเลยว่าลงปกคราวนี้เนี่ยถ้าวางแผงขายเนี่ยน้องหนึ่งจะดังไม่รู้ตัวเลยจ้ะ ไม่ต้องกลัว
ค่ะ
อ่ะซับหน้าหน่อยจ้ะ
ค่ะ
โอเค ไปพร้อมจ้ะ โอเคพร้อมเลยนะคะเดี๋ยวถ่ายเลย ค่ะ
เรียบร้อยนะ คุณชิน
คะ
ฝากดูด้วยนะผมขอไปเอาของที่รถแป๊บนึง
ได้ค่ะ
มันกำลังลงไปครับนาย ทำอะไร เฮ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ยเฮ้ยปล่อยนะปล่อยนี่จะทำอะไรกันอะ คุณประชาติ
เป็นไง นอนกับเมียกู มันไหม สมใจมึงแล้วใช่ไหม เห็นมึงอยากได้นักอยากได้หนา มึงไม่ต้องกลัว ไอ้ของใช้แล้วเนี่ย กูไม่ถือ กูยกให้มึง แต่กูติดอยู่เรื่องนึง มึงก็รู้อยู่ว่าคอนโดกู มึงเสือกมาช่วยมันขาย
คือถ้าเป็นเรื่องนั้นเนี่ยผมว่าคุณประชาติเข้าใจผิดแล้วนะครับ ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ
กูว่าไม่ผิดหรอก กูให้คนสะกดรอยตามมึงตลอด มึงเพิ่งไปคุยกับเสี่ยชูศักดิ์มาเรื่องขายคอนโดกู ได้ข่าวว่าได้ราคาดีแล้วมึงฟันกำไรไปเท่าไหร่
คือพอดี คุณเด็กเขามาขอให้ผมช่วยนะครับ ผมเห็นเขาน่าสงสารผมก็เลยแค่ไปช่วยคุยให้เฉยๆนะครับ แต่ว่าถ้าคุณประชาไม่อยากให้ผมยุ่งเรื่องนี้เนี่ย ผมสัญญานะครับว่าต่อจากนี้ผมจะไม่ยุ่งแล้ว
มึงนี่มันคนดีจริงๆเลยนะ มึงก็รู้อยู่ ว่ามันเป็นคอนโดของกู มึงยังกล้า มึงรู้ใช่ไหม ว่าการลองดีเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้น โอ้ย
อ๋ออย่าครับคุณอาจารย์อย่าครับ คุณอาจารย์ผมขอร้อง
มึงรู้ใช่ไหม ว่ามึงลองดีกับกูเนี่ยมันจะเป็นยังไง
อย่าครับอย่า
มึงจำใส่กะลาหัวมึงไว้
ผมให้คนมาทำความสะอาดทุกซอกทุกมุมแล้วนะครับ ส่วนเรื่องสาธารณูปโภคไม่ว่าจะเป็นน้ำไฟเนี่ยรับรองว่าน้ำไหลไฟสว่างแอร์เย็นฉ่ำสบายครับคุณหนึ่ง ส่วนในครัวนะฮะก็ผมได้ให้คนก็เตรียมข้าวของเครื่องใช้แล้วก็อาหารว่างสำหรับคุณหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ในห้องนอนทุกอย่างใหม่หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นที่นอนหมอนนะฮะผ้าห่มแล้วก็ผ้าเช็ดตัวคุณหนึ่งสบายใจได้ครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ นี่คุณพาราดีกับหนึ่งจนหนึ่งรู้สึกเกรงใจเลยอะค่ะ
ไม่ต้องเกรงใจเลยนะครับ ถ้าคุณหนึ่งขาดเหลืออะไรเนี่ย บอกผมนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วคุณหนึ่งได้เตรียมเอกสารของคอนโดมาด้วยหรือเปล่าครับ
เตรียมค่ะ
ถ้างั้นดีเลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ทนายเนี่ยจัดการเรื่องนี้เอง ส่วนเรื่องวันชาติ คุณหนึ่งไม่ต้องกังวล คุณหนึ่งจะต้องปลอดภัยเชื่อผม
ขอบคุณค่ะ
ยินดีด้วยนะครับ กับบ้านหลังใหม่ของคุณหนึ่ง Cheers
วันนี้ฉันมีงานใหญ่นะ คงกลับดึก อย่าคิดหนีออกไปเที่ยวไหนอีกล่ะ เพราะถ้าเกิดแกทำอย่างนั้นเนี่ย แกจะไม่ได้อะไรจากฉันอีกเลย
เฮ้ย โห เอากระเป๋าตังค์ไปด้วยเหรอวะ ได้มึงเอากระเป๋าตังค์ไปใช่ไหม
คุณพิมพ์คะ มีคนมาขอพบค่ะ
ใครอะคะ
คุณทศค่ะ
ขอบคุณค่ะ พิมพ์ยุ่งอยู่เหรอ
ก็ พิมพ์กำลังเตรียมตัวออกไปคุยงานกับคุณแม่ค่ะ
เหรอถ้างั้นพี่ขอคุยอะไรด้วยหน่อยได้ไหม
ค่ะ พี่ทศนั่งก่อนสิคะ
เออรู้จักกันมาตั้งนานเนี่ย พี่ก็ไม่เคยมาที่ทำงานพิมพ์เลยเนาะ มีแต่พิมพ์ไปหาพี่ตลอดเลยอะ แล้ว ช่วงนี้พิมพ์งานยุ่งเหรอ ไม่เห็นเจอเลย
ก็เหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้ยุ่งอะไรมากมาย
แล้วทำไมพิมพ์หายไปเลยอะ
คือพิมพ์เห็นว่าที่โรงงานพี่ทศเนี่ยก็รันงานได้เองแล้ว พิมพ์ก็เลยมาดูแลงานส่วนอื่นแทนนะคะ มีปัญหาตรงไหนหรือเปล่าคะ
มีสิ
ตรงไหนล่ะคะ
พี่ไม่มีเพื่อนทานข้าวเลยอะ ปกติจะมีคนชวนไปนู่นไปนี่ตลอด แล้ว พิมพ์ว่างไปทานข้าวด้วยกันไหม
พี่ทศอยากทานอะไรคะ
พี่ทานอะไรก็ได้ง่ายๆอะ อาหารข้างถนนก็ได้ คือพี่รู้ตัวแล้วว่า พี่ไม่เหมาะกับร้านอะไรหรูๆแพงๆอะ พิมพ์พอจะมีร้านอะไรแนะนำไหม
มีค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเรา ไปกันไหม
ขอบฟ้าไม่มีจริง ไม่เห็นมีตัวตน ไม่อาจจะหา ตุผล ยิ่งคว้ายิ่งเหนื่อยยิ่งท้อใจ ที่อยากที่สุดตอนนี้ ต้องการแค่เพียงกิ่งไม้ เพื่อจะก่อให้อบอุ่นใจ เท่านั้นเอง
ไปยืนทำอะไรตรงนี้ครับเนี่ย
คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะคะ
คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยนี่คิดอะไรครับ บอกผมได้ไหม
หนึ่งก็คิดว่า ถ้าไม่มีคุณพาราช่วยหนึ่งเนี่ย หนึ่งจะทำยังไง
เป็นเกียรติสำหรับผมมากกว่านะครับ ที่ได้ช่วยคุณหนึ่ง คุณหนึ่งรู้ไหมครับตอนที่ คุณหนึ่งโทรหาผมเนี่ยผมดีใจมากเลยนะครับ ที่คุณหนึ่งไม่ลืมผม แล้วก็ดีใจที่
ที่อะไรคะ
<laughs> คือถ้าผมบอกไปเนี่ยอย่าเกลียดผมนะครับ
หนึ่งจะไปเกลียดคุณพาราทำไมล่ะคะ คุณพาราช่วยหนึ่งขนาดเนี้ย
ดีใจที่คุณมีปัญหาวันชาติ แล้วก็ดีใจที่ผมจะได้มีโอกาส ได้รู้จักกับคุณหนึ่งมากขึ้นครับ
คุณหนึ่ง เอ๊ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริการรับฝากข้อความเสียง กรุณาฝากข้อความของคุณหลังเสียงสัญญาณ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริการรับฝากข้อความเสียง กรุณาฝากข้อความของคุณ
คุณพาราคะ จะไปทำงานแล้วเหรอคะ
ผมว่าจะไปจัดการเรื่องเอกสารให้เรียบร้อยหน่อยครับ
แล้ว วันนี้จะกลับกี่โมงคะ
เดี๋ยวผมบอกอีกทีได้ไหม ผมไปก่อนนะ
80,000เลยเหรอครับ อีกนิดนึงไม่ได้ครับ ก็ได้ครับ ถ้างั้น เดี๋ยวโอนเงินมาแล้วผมจะส่งของไปให้นะครับ หรือว่าถ้าไม่สะดวกโอนก็เดี๋ยวนัดรับของที่หน้าปากซอย117ก็ได้ครับ โอเคครับ ครับผม
สอง
ครับ
สองเห็นโรเล็กพี่บ้างไหมอ่ะ
ไม่รู้เลยครับ ผมเคยเห็นพี่ใส่นานแล้วนะพี่เอาไปถอดทิ้งไว้ที่ไหนหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าแต่พอจะใส่ก็หาไม่เจอทุกทีเลยอ่ะ
พี่ต้องลองหาดีหรือยัง
หาหมดแล้ว
สองไม่รู้อ่ะ ของยังไม่ได้ยุ่งเลย พี่ต้องลองไปหาดูอีกทีดิ
ช่างเหอะ
เชิญครับ สวัสดีครับเจ้านาย
คุณเป็นอะไรเนี่ย
และแล้วฉันเองก็ได้รู้ความจริง